ครับ ก็พามาโรงองุ่นที่สองนะครับ อันนี้เป็นโรงที่สองนะครับ ที่พาไปดูเมื่อกี้เนี่ยโรงที่หนึ่งอันนี้โรงที่สองครับ โรงที่สองนี้ตอนนี้เขาติดลูกแล้วนะครับ ติดลูกเป็นช่อใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ เป็นบางช่ออ่ะ ของ เอส สี่แปด ก็แล้วกันนะครับ อ่ะอันนี้ของ เอส สี่แปด อ่าของ เอส สี่แปด นะครับ เอส สี่แปด ก็มีเยอะอยู่ เดี๋ยวเปิดดูให้ดู นะครับ <coughs> ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นของลิลลี่ ลิลลี่ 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 อันนี้จะเป็นลิลลี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ลิลลี่ ส่วนตัวนี้จะเป็นของ Beauty เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย นี่ Beauty จริงๆมันต้องห่อครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำ ตะข่ายรอบ กันแมลงกันนกกันอะไรต่างๆ อันนี้จะเป็น Beauty นะครับ Beauty นะครับ Beauty ก็เยอะ ส่วนตัวนี้จะเป็นของ Lambo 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 ลูกแต่ละพันธุ์แต่ละสีจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ปกติผมก็ไม่ค่อยได้เปิดให้ชม นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มีลูกค้านะครับ ที่ผมโพสต์ขายต้นกล้าแล้วก็อยากรู้ว่า มันใช่พันธุ์ที่มันได้ผลไหมนะครับ บางคนเขาเคยเจอแบบซื้อกิ่งมาแล้วไม่ติดลูกนะ เนี่ย อันนี้จะเป็นแลมโบ้ นะครับแลมโบ้ ตัวนี้ก็จะเป็นไว้มะละกา ไว้มะละกานะครับ ไว้มะละกา อันนี้ยังเล็กอยู่ไว้มะละกาออกช้าก็ช้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้ดู อันนี้จะเป็นไว้มะละกานะครับ นี่ลูกเขายาวๆอย่างเงี้ย ไว้มะละกาก็มีสองช่อนะครับ ส่วน ส่วนส่วนตัวนั้นนะจะเป็นของคาร์ดินัน นะครับ คงไม่ได้เปิดให้ดูนะครับ มันอยู่ไกล นี่ สองนาที อันนี้ลิลลี่ อ่ะลิลลี่ผมเปิดให้ดูแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ คง เข้าใจแล้วนะครับ เพราะว่าบางคนก็บอกว่า มันเป็นลูกไหมอย่างเงี้ย กลัวซื้อไปแล้วไม่ไปติดลูกเงี้ย ก็ประมาณนี้นะครับ กิ่งพันธุ์ก็ไม่ถือว่าแพงครับ ถ้าในเน็ตก็จะตกอยู่ที่ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ โดยเฉลี่ยนะครับ <coughs> โอเคครับ สวัสดีครับ